สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต่อเจริญการยางค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้จะมาบอกเรื่องยางขอบ 18 ค่ะ มีราคาพิเศษสุดๆเลยนะลูกค้าค่ะ Bridgestone 265 60 R18 ยาง 4 เส้นอยู่ที่ 22,000 บาทนะคะ เป็นยางใหม่เลย ยางใหม่ ขายเท่าราคายางป้ายแดงเลยลูกค้านะคะ 22,000 บาท ยางปี 2023 Made in Thailand แล้วยางก็คือสเปคดีเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวให้พี่ๆดูใกล้ๆเนาะนะคะ คันนี้ลูกค้ากำลังติดตั้งค่ะนะคะ ใหม่มาก คือยางใหม่ลูกค้านะคะ ยางใหม่ก็คือต้องใหม่เนาะนะถูกต้องแล้ว สัปดาห์ 20 ปี 2023 ค่ะดูรหัสยางก่อน 265 60 R18 100S นะคะ ตัวนี้ดัชนีรับน้ำหนักและความเร็วใช้ได้ดีเยี่ยมนะคะ เป็น Dunlop HT นะคะ Dunlop HT 684ราคานี้พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยเลยนะคะ พี่ๆคะ 22,000 บาท Bridgestone ลูกค้าเลือกง่ายเลยเนาะทีนี้อ่ะพี่ๆว่าไหม เลือกง่ายเพราะว่ายางป้ายแดงมัน 21,000 ลูกค้าคันนี้ก็เหมือนกันนะคะรอเปลี่ยนขอบ 18 รอเปลี่ยนเป็นยางใหม่ค่ะ Bridgestone จริงๆแล้วหนูก็เชียร์พี่เขาเอาตัว ZP กับ V Cross V Cross Max นะคะ ทีนี้เดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวให้ลูกค้าได้ตัดสินใจก่อนนะคะ แต่ หลักๆแล้วคือเอายาง4เส้นได้เลยลูกค้าไม่มีปัญหาค่ะลูกค้าเปลี่ยนใจเอาแม็กพร้อมยางหรือจะเป็นเฉพาะยางก็ได้4เส้น 22,000 บาทยางป้ายแดง 21,000 ลูกค้านะคะ ตัดปัญหาเลยเนาะ จบนะคะ 22,000 นี่ยางใหม่ ไม่ต้องถามว่าสัปดาห์ที่เท่าไหร่นะคะ หน้ายางเป็นแบบไหนนะคะ โอ้ทำไมของมันหายากจังลูกค้า หมายถึงว่าของพวกยางป้ายแดงมันหายากมากเลยตอนนี้นะคะ ราคามันตึงมากๆ ตรึงมากๆเลยนะคะ นี่265เดี๋ยววันนี้จะมาลงอีกประมาณ กี่ชุดนะ คะ เดี๋ยววันนี้จะมีของมาลงใหม่อีกหลายชุดค่ะ หนูไม่แน่ใจว่า100เส้นหรือเปล่า100เส้นมันกี่ชุดลูกค้า265 60 R18 นะคะ เป็นยางใหม่เลยปี 2023นี่เริ่มเอายางใหม่มาลงนะลูกค้ายางล็อกโคก็มีค่ะล็อกโคยางตัวหนังสือ AT นะคะ เป็น Dunlop AT ยางสเปคเดียวล็อกโคเลย 19,500 บาท 19,500 บาทค่ะยางใหม่ นะคะ นำเสนอพี่ก่อน215 70 R15 ค่ะ Bridgestone Duravis ยางป้ายแดงร้านบริการยาร้านบริการดียางสวยมากๆขอบคุณนะคะพี่ประสบโชคพี่ครบ10,000 โลหรือยังครบ10,000 โลแวะมาสลับล้อสลับยางฟรี1ครั้งนะคะคือที่อยากให้ลูกค้ามาสลับเพราะว่าจะได้เช็คอาการยางของลูกค้ามีกินหน้ากินข้างหรือเปล่านะคะจะได้ดูเนาะจะได้ดูให้ค่ะจริงๆร้านก็ไม่ได้มีซ่อมช่วงล่างไม่ได้ตั้งศูนย์นะคะแต่คือถ้าเกิดว่าเราดูให้ก็จะรู้ว่าอาการมันกินยางข้างซ้ายมันเกิดจากอาจจะเป็นที่ศูนย์หรือว่า ลูกค้าใช้งานหมั่นสลับยางก็ช่วยให้ยืดอายุการใช้งานนะคะอีซู 2009 ยกสูงใส่ได้ไหมครับราคาบวกแม็กเท่าไหร่ของลูกค้าของเดิมเป็นขอบเท่าไหร่อยู่คะขอบ17หรือขอบ18เดี๋ยวดูหนูแจ้งราคายางเบอร์นี้ก่อนนะคะ215 70 R15 Bridgestone Duravis นะคะยาง4เส้นยางใหม่นะพี่นะ 11,000 บาทนะคะยางป้ายแดงตอนนี้ราคาอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะลูกค้าตัดสินใจได้เลยชอบเลเวลไหนนะคะชอบ ใหม่หรือว่าชอบป้ายแดงนะคะราคายางป้ายแดง 9,000 ยางใหม่แบบนี้อยู่ที่ 11,000 บาทค่ะรวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยนะคะคันนี้265 60 R18 ใช้1เส้นใช้1เส้นหนูก็มีขาย1เส้นอยู่ที่ 5,500 นะคะยาง1เส้น 5,500 บาท 5,500 บาท ก็จะมีอย่างซื้อเส้นหนึ่งก็จะมี ค่าบริการติดตั้งใส่ถ่วงมันจะมีค่า แยกใส่ยางอะไหล่ด้วยนะคะ200 บาท คือแจ้งลูกค้าตามตรงนะคะ อันนี้คือซื้อ1เส้น 5,500 ลูกค้าลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วถ้าเส้นเดียวมันก็ต้องแพงกว่าเนาะ ทีนี้ขายปลีกให้ราคาลูกค้าเท่ากับ4เส้นเลยนะคะสำหรับขอบ18อ่ะโอเค เดี๋ยวหนูพาพี่เขาไปดู อีซู ซูขอบ ของลูกค้าขอบเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ารถปี 2009 นะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตยืนตรงนี้ก่อนนะคะอีซู 2009 รถก็ไม่ได้รุ่นใหม่มากนะคะอายุเยอะแล้วนะคะอายุเยอะแล้วทีนี้ถ้าไปใส่ขอบ18ถ้าชอบใส่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเน้นใช้งานหนูก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ มันก็อาจจะ เกิน กำลังรถไปเครื่องอืดไหมมีส่วนจะกินน้ำมันเพิ่มไหมมีส่วนเพราะว่ารถเราคืออายุเยอะแล้วนะคะใช้ที่มันเน้นใช้งานก็คือ17ประหยัดสตางค์ด้วยค่ะยางขอบ17ก็เปลี่ยนครั้งถัดไปราคาไม่ข้ามไป 17,000 18,000 แน่นอนเฉพาะยางนะคะตอนนี้ถ้าเป็นยางขอบ17 อีซูนะคะที่ร้านก็อยู่ที่ 15,500 บาทค่ะ255 65 17ก็คือสเปคเดิมตรงรุ่นเลยเนาะดีไหมคะลูกค้าหรือถ้าชอบ18จัดได้เลยนะคะไม่ขัดค่ะถ้าแนะนำแบบว่าจริงๆเลยคืออยากให้ใส่17ก็พอนะคะ เดี๋ยวให้พี่เขาให้ลูกค้า หนูพาไปชม มาเลยค่ะนะคะอีซูไฮแลนเดอร์ขอบ17วันนี้ลูกค้าเอาของเก่ามา turn นะลูกพี่ค่ะถึงรอบเปลี่ยนยางแล้วใช่ไหมแม็กมาสภาพไหนได้หมดเลยค่ะจบที่ 18,500 บาทอันนี้คือได้แม็กทั้งยางเลยนะคะถ้าเป็นยางคู่ตัว Dunlop ล้อจะเป็นล้อ MU-X แม็กลายเดียวกันยางติดมา Dunlop ค่ะ อยู่ที่ 14,500 บาทรวม turn ลูกค้าเลือกได้เลยทีนี้265 65 18มีแต่ซีรีส์60ลูกค้านะคะซีรีส์65จะเป็น255ติดมากับฟอร์ดประหยัดด้วยที่ 15,000 เดี๋ยวพาไปดูนะคะพอ18ราคาโดดแล้วนะทีนี้ลูกค้า เมื่อกี้ พี่เขาดูนะคะนี่คือ milling แล้วบ่ารับน้ำหนักอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้มีผลต่อบ่ารับน้ำหนักนะลูกค้ายังเหมือนเดิมลูกค้าคิดว่าถ้า milling แล้วมันจะบางหรือเปล่านะคะกลัวแบบว่าไปตกหลุมกระแทกแรงๆแม็กจะแตกหรือเปล่านะมันจะรับน้ำหนักได้ดีหรือเปล่าไม่ได้ ขยายรอบวงให้กว้างขึ้นนะคะยังอยู่เหมือนเดิม center เดิมยังอยู่เลยค่ะแค่ milling ให้มันลึกลงไปให้มันพ้นตรงหัวดุมจระบีนะคะ255 65 18โอเคพี่เดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะถ้าเป็นรุ่น top เนี่ยขอบ18จะอยู่ที่ 29,000 หมดเลย X Series V Cross Max นะคะนี่คือ X Series V Cross Max VZP ตัวนี้จะหันหลังอยู่นะคะยางสวยค่ะถอดศูนย์แล้วก็จะมีตัวสีที่เป็นอันลอยที่เป็นสีบอลเลยนะคะอยู่ที่ 24,000 รวม turn เก่า พาพี่ไปดู255ก่อน255 65คุณต้อมทินกรนะคะเดินตามหนูมาเลยค่ะพี่255 65 18จะติดมากาฟอร์ดติดมากาฟอร์ด ขอบ18ค่ะ4เส้น เบอร์ยางนะคะ4เส้นอยู่ที่ 15,000 บาทติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยค่ะจบที่ราคานี้เลย นี่ใหม่มากแดงถอดศูนย์ทุกชุดเลยมีของหลายชุดค่ะสามารถใส่เทียบเท่าได้255 60 R18 ใส่เทียบเท่า265 60 R18 ได้เลยทวนเบอร์ยาง255 65 R18 ค่ะแม็กพร้อมยางยกชุดนะคะ Wildtrak Sport ตัวนี้จะอยู่ที่ 15,500 บาทรวม turn เก่า ลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะเป็นราคาแม็กพร้อมยางยกชุดนะคะของพี่ที่ใช้ฟอร์ดอยู่กระบะฟอร์ดก็ดี Mazda BT50 ก็ได้สามารถใส่ตัวนี้ได้นะคะ Mazda BT50 ลูกค้าถามแม็กพร้อมยางมีมาหรือยังนะคะไม่มีเลยไม่มีของหนูไม่เคยได้ของมาขายเลยลูกค้าบอกตรงๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้พี่เขาใส่ขอบ18ของ ฟอร์ดหรือไม่ก็เปลี่ยนยางเฉพาะยางได้ไหมลูกค้านะคะ 15,000 บาท Goodyear ค่ะปี 2023 นะคะ เป็นปี 2023 หนูดูสัปดาห์ก่อนนะคะสัปดาห์ยางอยู่ไหนเนาะ อ่ะ28 28หรือเปล่า2823ค่ะพี่ใหม่มากเลย Mighty X Max พร้อมยางเนี่ยลูกค้าชอบใช่ไหมคะ Mighty X เนาะแต่ว่ามันคลาสสิกนะคะยิ่งที่รถตัวที่หนูทำคลิปไปอ่ะโอ้โห รถแบบสภาพเดิมพี่เขาไปหามาจากไหนนะคะเขาแบบนึกถึงรถคันแรกที่มีทีนี้แบบพอทำงาน มีสตางค์มีอะไรก็อยากซื้อเก็บไว้มันเป็นความทรงจำคือแบบรู้สึกดีมากเลยหนูยังนึกถึงสมัยตอนเป็นเด็กเลยนะคะ Mighty X เนาะแล้วย้อนมาดูตอนนี้คือรถอะไรทนมาก <laughs> กี่ปีแล้วลูกค้ายังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะคะแล้วพี่เขาบอกว่าประหยัดน้ำมันโอ้ดีแล้วสภาพแบบเดิมมากคันที่เคยทำคลิปรีวิวไปอีสุ ดำพร้อมยางขอราคาหน่อยค่ะพี่สุริยาขอบ18ใช่ไหมคะพี่ขอบ18อยู่ที่ 29,000 รวม turn เก่าค่ะ Mighty X พร้อมยางมันจะต้องมีมิลลิ่งด้วยนะพี่ประสบโชคนะคะ มันจะมีมิลลิ่งด้วยตอนนี้ถ้าเป็นยางคู่ตัว Dunlop อยู่ที่ชุดละ 14,000 มิลลิ่ง 1,000 เป็น 15,000 เนาะนะคะแล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ด้วยนี่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มอะแดปเตอร์อีก 3,000 ลูกค้านะคะบวกเข้าไปของเก่า turn เป็นส่วนลดได้ นะคะ ลูกค้าดูตัวไหนอีก18เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นยางรถเก๋งนะคะที่ตอนนี้เปลี่ยนอยู่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนหนูก็จะเชียร์นะคะ พี่ที่ใช้ Vios ใส่ขอบ16ไหมพี่สวยมากเลยแม็กรุ่นนี้เสียดายนะคะ16ใส่แล้วมันติดลูกค้า15ก็ไม่มาสักทีรอนานแล้วนะคะ ล้อยาริสเอทีขอบ15รอนานมากแล้วนะคะมาสักทีเถอะพี่ๆลูกค้าก็รออยู่นะคะ15กำลังดีกำลังสวยนี้คือยางมันใหญ่ลูกค้าใส่แล้วติดเลี้ยวไม่ได้ไม่สุดเลยค่ะติดแน่นอน นะคะติดบางคนข้างในต้องเอาไดร้อนเป่าแก้แล้วแก้อีกนะคะเคยลูกค้าใส่ไปต้องกลับมาคืนก็มีนะลูกค้า กลับเอามาคืนได้เลยแต่ว่าไม่ค่อยขายค่ะรู้เลยว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็จะไม่ขาย ให้ลูกค้าเปลี่ยนเฉพาะยางนะคะก็จะมียางเดตัน by Bridgestone นะคะ4เส้น 5,800 4เส้น 5,800 ค่ะยางใหม่เหมือนกัน นี่ 5,800 บาท ติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยนะคะติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยเลยยางปี 2023 เอาเฉพาะยาง 10,000 255 6 58เอาเฉพาะยาง 15,000 บาทค่ะลูกค้าขานะคะ Wildtrak ก็จะมีตัวนี้ สวยมาก 16,500 รวม turn เก่าถ้าเป็นตัวสปอร์ตแม็ก two-tone อยู่ที่ 15,500 บาทเฉพาะยาง 15,000 บาทค่ะ Goodyear 25565 R18 นะคะแล้วก็จะมี Phantom Collection ใหม่ ขอบ 20 MU-X ขอบ 20 ใครที่ออกรถป้ายแดงมานะคะอยากจะมาหาล้อรุ่น top นะคะอัปเกรดเป็นล้อรุ่น top ได้เลยที่ร้านก็พอมีนะคะพอมีชุดนี้จองแล้วนะคะเดี๋ยวมาติดตั้งวันที่ 21 ชุดละ 35,000 บาทของเก่า turn เป็นส่วนลดได้ลูกค้าขานะคะนำเสนอตัวนี้สักหน่อยอยากจะขายชุดแรกนะคะที่ร้านยังไม่ได้ขายเลยนะคะเป็นเอเวอเรสต์ Next Gen ใหม่สปอร์ตลูกค้าว่าแม็กสวยไหมสวยอยู่นะคะสวย ชุดละ 26,000 ค่ะเป็นล้อเอเวอเรสต์ขอบ 20 โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะยางมาคู่ตัว Goodyear ยางเบอร์นะคะดูเบอร์ยางก่อนเดี๋ยวบอกพี่ๆผิดนะคะจำเบอร์ยางไม่ได้255 55 R20 ค่ะยางปี 2023 ยางคู่ตัว Goodyear นะคะยางสวยมากนี่คือยางสวยแดงร้อยค่ะแดงถอดศูนย์นะคะเฉพาะยางสมมุติว่าพี่อยากได้ยางขอบ 20 นะคะราคาไม่ถึง 20,000 ก็จะมีตัวนี้แนะนำ มีตัวนี้แนะนำเลยนะคะ4เส้นอยู่ที่ 17,500 บาท ใส่แทน 265 50 R20 ได้เลยสำหรับพี่ๆที่ใช้ กระบะ ขอบ 20 หรือจะเป็น SUV ไม่ว่าจะเป็น Fortuner TRD นะคะถ้าเกิดว่าราคาไม่ข้าม 20,000 มี Goodyear ค่ะเป็นยางป้ายแดงถอดศูนย์ 255 65 R20 4เส้น 17,500 บาทแม็กพร้อมยางอยู่ที่ 26,000 ค่ะ ZP สีดำมีของมีลูกค้ามีหลายชุดเลยอ่ะเดี๋ยวหนูไปอีสุให้อีกรอบนะคะดูตัวนี้ก่อน Pajero Sport ขอบ 18 นะคะ 28,000 ราคารวม turn เก่าค่ะนะคะแล้วก็จะมีตัว limited ที่เป็นแม็กดำนะคะเท่ากันเลยพี่ๆชอบตัวไหนชอบดำดุสไตล์แบบสปอร์ตสุดๆเลยก็จะเป็นเข้มๆนะคะ จะเป็นตัว limited แม็กลายเดียวกันค่ะตัวนั้นจะเป็นดำล้วนดำเงาสวย 28,000 ราคาเท่ากันยางปี 2023 สเปคยางที่ติดมา 265 60 R18 110 H นี่ ออกเสียงถูกหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ มีขอบ 17 นะคะมิตซูไททันพัท 16,000 บาทรวม turn เก่า ส่วนใหญ่คือที่แจ้งว่ารวม turn เก่าหลักๆแล้วคือลูกเราขายเป็นล้อเดิมเป็นหลักเนาะพี่ๆค่ะทีนี้ที่มาเปลี่ยนอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นล้อเดิมติดรถมาทางนั้นถึงรอบเปลี่ยนยางนะคะใครที่ออกรถมาแล้ววิ่ง 30,000 โล 40,000 โลนะคะ 50,000 โล ก็จะแนะนำว่า พี่ใช้ยางให้ถึงรอบเปลี่ยนเนาะค่อยมาเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวก็มีล้อรุ่นใหม่ๆมาให้เราเลือกเปลี่ยน เพราะว่าพวกนี้ก็จะเป็นล้อตามรุ่นปีรถไปใช้งานให้หมดอายุการใช้งานไปก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนค่อยคุ้มถ้าเกิดว่าลูกค้าวิ่ง 20,000 โล 30,000 โลมา turn ตอนนั้นนะคะที่ยางวิ่งแล้วใช้แล้วก็จะเสียเปรียบร้านนะคะโดนตัดเยอะนะคะลูกค้าโดนตัดเยอะความคุ้มก็คือไม่ได้อยู่ที่ลูกค้านะคะทีนี้พอเรา turn เข้าถ้ามันเป็นล้อวิ่งแล้วใช้งานแล้วมันก็ขายยากขายลำบากนะคะเพราะว่าดอกยางมันก็สึกไปตามอายุการใช้งานจริงอยู่ค่ะว่าใช้ไปนิดเดียวเองดอกยังดีอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้า คนต่อไปที่เราจะไปนำเสนอขายก็ขายยากนะพี่ เพราะว่าพวกนี้ต้องเส้นสีต้องอยู่ ก็ขายง่ายนะคะ ไททันบัสขอบ18อยู่ที่ 23,000 รวม turn เก่าค่ะก็จะมีแอดลีดจะเป็นสีดำนะคะ Legender ขอบ20มีค่ะ Legender ขอบ20มี2ชุดนะคะปี2023ยางปี2023ยางมาคู่ตัว Dunlop ค่ะนะคะชุดละ 31,000 เดี๋ยวพาพี่ไปดู ZP ล้อสีดำก่อนถ้าเกิดว่าเป็นเฉพาะแม็กหนูไม่มีนะลูกค้านะคะมีแต่แม็กพร้อมยางนี้ V-Cross Max น่าจะยังไม่ milling ค่ะถ้า milling แล้วน้องจะมาตั้งโชว์แบบนี้ V-Cross Max นะคะ 29,000 รวม turn เก่าล้อเดิมนะพี่นะนะคะถึงรอบเปลี่ยนยาง X Series 18 นะคะ 29,000 เหมือนกันแล้วก็ ZP มีหลายชุดค่ะทั้งแถวเลยลูกค้านะคะทั้งแถว ZP มีของเลยมาได้เลยวันนี้ร้านหนูเปิดค่ะนะคะอยากเจอลูกค้ามากคิดถึงมาหาได้เลยนะคะ หยุดทุกวันพุธร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรพี่ๆสามารถทักแชทหาน้องนะคะหาน้องแอดมินนะคะน้องว่างตอบตอนนี้ ทักแชทขอ location ได้เลยช่องทางการติดต่อคลิกที่หน้าโปรไฟล์ค่ะมีเบอร์โทรนะคะหยุดทุกวันพุธมี2สาขาสาขา2อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอเกษตรสมบูรณ์ลูกค้าค่ะแต่สาขา2หนูแจ้งราคาลูกค้าก่อนนะราคาจะสูงกว่าที่ปทุมธานีอยู่ที่500ถึง 1,000 บาทอย่างอีซูเนี่ยคือเรา milling พร้อมติดตั้งไว้แล้วค่ะนะราคาอาจจะสูงกว่า500 บาทถึง 1,000 บาทประมาณนี้นะคะต่อชุด นะลูกค้าค่ะลูกค้าก็ประเมินดูว่ามันคุ้มไหมมันประหยัดหรือมันอะไร ตามที่ลูกค้าสะดวกนะคะหรือไม่คือราคามันก็ไม่ได้หนีกันมากเนาะทุกร้านนะคะพี่ๆสามารถอุดหนุนร้านใกล้บ้านได้เลยเวลามีปัญหาหรือติดขัดข้องตรงไหนพี่ๆที่อยู่ใกล้นะคะก็จะ service พี่ๆได้ดีส่วนร้านหนูอยู่ปทุมธานีนะชื่อร้านอะไรครับที่นี่เหรอคะพี่ ตอนนี้พี่กำลังชมในช่องต่อการยางต่อเจริญการยางนะคะ สาขา1ปทุมธานี เรามี2สาขาที่สาขา2อยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะคะคลิกที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยเนาะต่อเจริญการยางค่ะลูกค้าค่ะหรือต่อการยางก็ได้สั้นๆนะคะ <laughs> พูดถึงชื่อร้านแล้วขำนะคะพี่ช่วยตั้งชื่อร้านหน่อยนะคะ จริงๆเนี่ยคือพี่รู้ไหมชื่อร้านเนี่ยยาวมากเลยนะคะต่อเจริญการยางล้อเดิมๆเพิ่มเติมคือ อยากเห็นไหมยังจำไม่ได้เลยต่อเจริญการยางล้อเดิมๆเพิ่มเติมคือ อะไรอ่ะลูกค้า <laughs> ต่อเจริญการยางล้อเดิมๆเพิ่มเติมคือป้ายแดงถอดศูนย์ ยาวไหมคะยาวมากนะคะก็เลยแบบ ตั้งชื่อใหม่อะตั้งชื่อใหม่ก็เป็นต่อการยางต่อการยางทีนี้ลูกค้าสับสนอีกเอ้า ใช่ร้านเดียวกับต่อเจริญหรือเปล่าครับโอ้โหมันไม่ได้ผิดที่ลูกค้านะผิดที่เรานี่แหละค่ะก็เลยแบบว่าหรือจะเอาเป็นต่อการยางดีนะคะเพราะว่าสาขา2ใช้เป็นต่อการยางชื่อยาวมาก ชื่อยาวมากนี่คือแบบลูกค้าก็จำยากเนาะทีนี้มันมีทีนี้อีกลูกค้าต่อการยางมีหลายที่ <laughs> ต่อการยางมีหลายที่บางคนเปิดเนาะไม่ได้ดูนะคะไม่ได้ดูแบบว่า รู้แต่ชื่อรู้แต่ชื่อไม่ได้ดูแบบแอเรียโดยรอบร้านว่าร้านมันอยู่ที่ตั้งตรงไหนนะใกล้สถานที่อะไรนะคะข้างหน้าจะมีดอกทองอุไรแบบนี้เหลืองๆสวยๆแบบนี้นะคะไม่ได้ดูลูกค้าก็เข้าไปใน Google Map ไปพิมพ์ชื่อต่อเจริญการยางต่อการยางไปสมุทรสงครามพี่เอ้ยนะคะ <laughs> หนูโทรไปนี่ลูกค้ากำลังแบบว่า ทะเลาะกันเจียวเลยนะคะในรถ <laughs> ไม่รู้แบบว่า ใส่กันไปบ้างหรือยังนะคะกำลังทะเลาะกันนัวเลยเพราะว่าร้านอยู่ปทุมธานีค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูแอเรียโดยรอบศึกษารายละเอียดเส้นทางก่อนนะคะอ๋อมันมีสถานที่ใกล้เคียงตรงนี้ไม่ยากเลยพี่ๆขาทักแชทขอ location ได้เดี๋ยวน้องส่งไปให้พอส่ง location ไปปุ๊บลูกค้าสามารถกดดูได้ขยายดูเส้นทางอ๋อถนนเส้นนี้มาจากบ้านเรานะก็เป็นการศึกษารายละเอียดเบื้องต้นก่อนนะคะบางคนหลงไปไหนรู้ไหมพี่หลงไปเสาชิงช้าโอ้ GPS พาไปนู่นน่ะจริงๆนะคะอันนี้คือเรื่องจริงหลงไปเสาชิงช้าก็มีสมุทรสงครามก็มีมาแล้วนะคะ <laughs> โอเคขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะถ้าเกิดว่ามีสินค้าเข้าใหม่ยังไงหนูจะอัปเดตให้ทราบนะคะเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะออกไปเอายางขอบ18กำลังมาลงนะคะเดี๋ยวจะอัปเดตเป็นภาพนิ่งให้พี่ๆชมอีกครั้งนะคะใครสนใจมาได้เลยนะคะเบอร์โทรที่หน้าช่องโปรไฟล์ได้เลยค่ะหยุดทุกวันพุธนะคะขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมค่ะ